สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคน วันนี้ผมจะนำเป็นข้อมูลเป็นความรู้นะครับที่สำคัญที่สมควรอย่างยิ่งเลยนะฮะที่คนดูอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องรับทราบกันเอาไว้ ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าจากนี้ไปจะเหลือเวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง เดือน MotoGP จะลงสนามในการ Pre-Season Test นะครับที่เซปังเซอร์กิตในมาเลเซียประมาณช่วงต้นเดือนกุมภาครับดังนั้นเห็นไหมแค่เดือนเดียวมันไม่นานเลยเนาะจากนั้นก็จะเป็นการ test ในรอบต่อๆไปที่ลูเซลกาตาร์แล้วก็ การแข่งขันก็จะกลับมาก็ตีไว้ประมาณในช่วง สัปดาห์ท้ายๆนะครับสัปดาห์ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆของเดือนมีนาคมนะครับอ่ะก็ถือว่าความตื่นเต้นความมันเร้าใจเนี่ยรอพวกเราอยู่ ข้อมูลความรู้ที่ว่าเป็นในเรื่องของน้ำหนักรถครับจะทยอยนำเรื่องราวที่เป็นในเชิงเทคนิคแบบนี้มาเล่านะครับในช่วงเวลาจากนี้ไปเราจะได้ทำความเข้าใจกันบ้างว่ากฎกติกาตรงนั้นตรงนี้นะครับที่มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรหรอกแต่ก็สำคัญและก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่าพอทราบให้เข้าใจแบบคร่าวๆกันเอาไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงทั้งสามรุ่นเลยแล้วกันนะครับก็คือ MotoGP โมโต ทู แล้วก็ โมโต ทรี นะฮะโดยการกำหนดน้ำหนักเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งกันก็คือ โมโต ทู กับ โมโต ทรี เนี่ยเขาจะใช้หลักการเดียวกัน ก็คือ เขาจะเอาน้ำหนักของตัวรถเนี่ย มารวมกับน้ำหนักของคนขับด้วยสองอย่างรวมกันเลยครับรุ่นเล็กกับรุ่นกลางนะ ก็คือถ้าเป็นรุ่น โมโต ทรี เนี่ยเขาจะกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลกรัม นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลกรัมในส่วนของ โมโต ทู เนี่ย สองร้อยสิบเจ็ดกิโลกรัม นี่ก็คือทั้ง รถแข่งแล้วก็คนขับนะครับทั้งนักแข่งทั้งรถแข่งรวมกันแต่ MotoGP จะเป็นรุ่นเดียวครับที่เอาแค่น้ำหนักของตัวรถเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม แต่น้ำหนักคนจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับไม่มีการจำ จำกัดอะไรนะฮะเอาแค่น้ำหนักรถว่าคุณต้องทำเนี่ยอันนี้ผมหมายถึงไม่เกินนะ ไม่เกินนะครับอ่าก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ถ้าโมโตโมโตเอ่อ MotoGP นะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมแค่ตัวรถ โมโต ทู ก็ รถกับคนนะครับก็สองร้อยสิบเจ็ด โมโต ทรี ก็รถกับคนก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ แต่มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับออกไปอีกอ่าเดี๋ยววิเคราะห์เรื่องของรุ่นเล็กก่อน ถ้าเป็นรุ่นเล็กก็คือเขากำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัม แล้วน้ำหนักรถเนี่ยจะอยู่ประมาณแปดสิบสี่กิโลกรัม นั่นหมายความว่าน้ำหนักของนักแข่งเนี่ย ไม่ควรที่จะเกินหกสิบแปดกิโลกรัม หกสิบแปด กิโลกรัมครับ จะสังเกตดูว่านักแข่งรุ่น Moto ทรี เนี่ยส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กนะ มันอาจจะมีบางคนแหละครับที่อายุมากแล้วอายุ ยี่สิบ กว่าแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แต่ถ้าถัวเฉลี่ยนะฮะส่วนน้อยนะพวกนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆเยาวชนนะครับอายุประมาณสัก สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเยอะนะครับอ่าอยู่อยู่ประมาณนี้ นะฮะ ก็จะมีน้ำหนักเนี่ยคือ มันจะอยู่ระหว่างไม่เกิน หกสิบแปด ซึ่งตามจริงมันมันอาจจะไม่ถึงหรอกบางคนก็ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ อย่างนักแข่งที่เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยอย่างใครล่ะเป็นเจาเมียมาเซียอย่างเงี้ยแชมป์โลกกับตัวตัวไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่หรือแม้กระทั่งดาวิดอลอนโซอย่างเงี้ยหมายเลขแปดสิบนะครับตัวติดเดียวเอง ก็อย่างที่บอกไปว่า ยังเป็นวัยรุ่นกันอยู่นะครับนักแข่งที่อายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยยังคงเติบโตได้อีกเยอะนะฮะบางคนอาจจะ มองเขาในตอนนี้เขาอาจจะตัวไม่ใหญ่จริงแต่พอเราติดตามเข้าไปสามปีสี่ปีห้าปีเขาขยับไปแข่งรุ่น Moto ทู หรือบางคนก็ขยับมา MotoGP อย่างเงี้ย นะฮะ มันก็จะเอ๊ะทำไมมันตัวโตขึ้นมาเออมันก็ตามอายุแหละในตอนแรกเรายังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นอยู่ไงนะทีนี้มาดูที่รุ่นของ Moto ทู ครับ Moto ทู เขากำหนดไว้ที่สองร้อยสิบเจ็ดกิโลกรัมเนี่ยโดยน้ำหนักรถเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบสี่กิโลกรัม นั่นก็หมายความว่าน้ำหนัก คนขับน้ำหนักนักแข่งในรุ่น Moto ทู รุ่นกลางเนี่ย จะไม่ควรเกินเจ็ดสิบสามกิโล นะครับคือถ้าเกินนี้ไปปุ๊บมันก็จะเลยสองร้อยสิบเจ็ดทันที น้ำหนักตัวรถคร่าวๆจะเป็นเป็นประมาณนี้ ดังนั้นเจ็ดสิบสามเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่เรียกว่ามันก็อยู่ในพิกัดของคนที่อายุสักยี่สิบกว่าขึ้นไปจะสังเกตดูว่ารุ่นของ Moto ทู เนี่ย อาจจะมีนักแข่งที่ อายุมันก็ต้องมากมากขึ้นนะครับถ้าถัวเฉลี่ยใส่กับ Moto ทรี นะ รุ่นกลางเนี่ยอายุจะเพิ่มมากขึ้น บางคนก็อาจจะยี่สิบนิดๆยี่สิบต้นๆหรืออาจจะไม่ถึงอย่างเงี้ยอย่างพวกที่ไม่ถึงก็คืออ่าอย่างเป็นปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาอย่างเปโดร อคอสตาแชมป์โลกอย่างเงี้ยนะครับสิบเก้าอย่างเงี้ยเฟอร์มินก็ยังย่างสิบเก้า ก็จะมีแต่ส่วนมากพวกอื่นๆก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปนะครับจนยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็มี นะฮะน้ำหนักก็ ไม่ควรเกินเจ็ดสิบสาม นะครับ แต่มันจะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ รถแข่งของ Moto ทู เนี่ยมันจะเป็นรถแข่งที่มาจากรถ production แต่มันก็ไม่เชิงว่าเป็น production จ๋าแบบที่ว่าเฮ้ยไม่ได้ห้ามแต่งอะไรยังไงแบบนั้นนะนะครับอันนี้ผมผมจะเน้นเน้นโฟกัสที่รุ่นรุ่นกลางซะก่อน เอ่อมันจะมาจากรุ่น Triumph นะครับ Triumph Street Triple อาร์ เอส เจ็ดหกห้า ก็คือพิกัดสามสูบเจ็ดร้อยหกสิบห้า ซีซี โดยมันจะเป็นทรง street แหละตอนแรกอาจเป็นไม่ใช่เป็นเป็นทรง naked ก็คือทรงเปลือย fairing ด้านหน้านะครับเขาจะเอามาแข่งตอนนั้นน้ำหนักรถนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหก สิบห้า นะครับ จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ไอ้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยถ้าตีเป็นน้ำหนักรถทั่วๆไปนะก็จะประมาณ อาร์ สาม วาย แซด เอฟ อาร์ สาม Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ก็คือ อาร์ สาม น่าจะหนักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กว่าๆตีไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันก็จะเบากว่า อาร์ สาม อยู่ประมาณ สี่กิโล ห้ากิโล ก็ถือว่าใกล้เคียงกัน ให้เข้าใจเป็นในในพิกัดมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แต่ทีนี้ดูเหมือนว่า พอเขาแข่งขันกันได้น่าจะสองปีนะครับ ทีนี้ Triumph เขาก็เลย เอาเนี่ยรถที่เป็นรถรุ่นของ โมโต ทู เนี่ยมาวางขาย นะฮะ แต่มันมันมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเป็นรถ โมโต ทู จ๋านะฮะ มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่เขาก็จะทำเป็นทรงสปอร์ตนั่นแหละ จากที่ตอนแรกเนี่ยตอนที่ไปเอาเครื่องยนต์มามาใช้บรรจุในรถแข่ง โมโต ทู เนี่ยมันเป็นทรง naked เปลือย fairing ด้านหน้า แต่พอเวอร์ชั่นที่จะวางขายเป็นรุ่น Triumph Street นะครับ อาร์ เอส โมโต ทู Edition เนี่ยซึ่งผลิตมา เจ็ดร้อยหกสิบห้า คันทั่วโลก ซึ่งมันก็ขายหมดไปตั้งแต่เนิ่นนานแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าน่าจะ สอง ปีแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ มันก็จะเรียกว่าเป็น อะไรที่มันพิเศษกว่าตัวที่เป็นตัวที่เป็น naked นะครับ มีชิ้นส่วนบางส่วนก็อาจจะเป็นรถมาจากรถแข่งจริงๆ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็สีก็จะเป็นสีเดียวนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกสีเลือดหมูหรือมั้งใช่ไหมออกแนวๆนั้นนะครับ ก็ รถน้ำหนักมันจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าแต่พอเอามาแต่งบางคนอาจจะงง เอ้าพี่ปุ้ยทำไมมันมันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เอาทุกคนต้องเข้าใจนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า คือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเป็นรถ production จ๋าไง คือเขาเอาแค่เครื่องมา แต่ทีนี้ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าเอ้าทำไมมี Kalex ทำไมมี Speed Up ทำไมมี Husqvarna ทำไมมีอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยเออหมายถึงนั่นคือแชสซี ซึ่งเมื่อสักสองปีก่อนมันจะมี เค ที เอ็ม ด้วยนะครับก็ทำแต่ตอนนี้เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น Kalex ก็คือใช้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แต่เวลาทำแชสซีทำโครงทำตัวถังมาเนี่ย อันนี้บริษัท Kalex โรงงานที่ Kalex เขาจะทำให้ ไอ้ตรงนี้เลยนะครับแล้วเขาก็จะ อนุญาตนะครับให้ใช้ชิ้นส่วนของเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีมีน้ำหนักนะครับเบาลง เห็นไหม มันก็เลยหนักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับน้ำหนักรถแข่ง แล้วก็บวกกับนักแข่ง เจ็ดสิบสาม ไม่เกินนี้มันก็จะอยู่ที่พิกัด สองร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเป็น ในส่วนของ โมโต ทู ที่นี่ MotoGP รถแข่ง MotoGP ก็หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อู้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เบากว่า อาร์ สาม อีกนะ อาร์ สาม หนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เบากว่า อาร์ สาม ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลกรัมเลยฮะ ก็แน่นอนนะครับว่ามันเป็นรถสูตรเออนะครับ มันเป็นรถที่ผลิตจากโรงงานเพื่อที่จะเอามาลงสนามโดยตรง โดยกฎหมายไม่ได้รองรับนะครับ ให้สามารถซื้อขายกันได้ แล้วก็เอาไปวิ่งตามท้องถนน อาจจะมีบางคนบอกว่า เอ้า บอกซื้อขายไม่ได้ทำไมผมเห็นในตลาดเมื่อในอะไรเขาขายกันอยู่ โอเคแน่นอนล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรเป๊ะหรอกครับ อ่าเรื่องของการทำผิดกฎหมายเรื่องของการลักลอบกันอะไรมันก็มีใช่ไหมล่ะเอออย่างเราบอกว่าของบางสิ่งบางอย่างในป่าในเขาในอะไรเป็นของต้องห้ามอย่างเงี้ยเรายังเห็นบางคนเขาเอามาขายมาอะไรพวกงาชงงาช้างพวกโน่นนี่นั่นอะไรผมจะไม่กล่าวล่วงล้ำไปเยอะประมาณนั้นแหละนะครับกฎหมายบอกว่าผิดก็จริงแต่ สุดท้ายมันก็คือมนุษย์ก็คือมนุษย์อยู่วันยังค่ำเนาะ ทีนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมแต่เขาไม่กำหนด น้ำหนัก แล้วน้ำหนักประมาณไหนล่ะครับมันถึงจะเหมาะสมกับเรียกว่านักแข่ง MotoGP เนี่ยน้ำหนักควรจะอยู่ประมาณไหนเท่าที่ไปดูนะ โดยรวมเนี่ยน้ำหนักของนักแข่ง MotoGP เขาจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัม บวกลบประมาณสามกิโล นั่นหมายความว่าอาจจะมีบางคนหกสิบเจ็ดก็ได้ อาจจะมีบางคนเจ็ดสิบสามก็ได้ อ่าถ้าให้เข้าใจง่ายๆคือมันจะอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสามแล้วกันไม่เกินนี้ใช่ไหมฮะดังนั้นพวกที่เจ็ดสิบห้าขึ้นไปนั่นถือว่าหนักแล้ว ถือว่าเข้าขั้นหนักครับ ถ้าหนักมันเป็นยังไงล่ะอันนี้มันเป็นเหตุผลที่ไม่ลึกลับซับซ้อนเลย หนักก็หมายความว่า รถมันก็จะรับภาระมากขึ้นไง แรงม้ามันก็จะได้น้อยกว่าเขาไง พละกำลังอะไรต่างๆมันก็จะเค้นยากขึ้นเพราะว่า มันแบกน้ำหนักเยอะขึ้นไงเห็นไหมเข้าใจง่ายๆใช่ไหมครับ ดังนั้นนักแข่งที่เรามองว่าหนักเยอะๆเนี่ยผมคงมองไม่เห็นใครหรอกนะในในรอบจะเป็นในทุกวันนี้ทุกวันนี้ไม่น่าจะมีครับพวกที่หนักๆไม่น่าจะมีแล้วล่ะ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับก็คือนักแข่งหมายเลขเก้านักแข่งชาวอิตาลี ดานิโล เปทูชี ซึ่งก็เป็นอดีตนักแข่ง MotoGP ที่อยู่กับดูคาตินั่นแหละนะฮะอยู่กับพราแม็กแล้วก็ขึ้นทีมโรงงานนะครับเคยไปคู่กับโดวิโซโซในยุคหนึ่งแหละแล้วก็ มาอยู่กับ เค ที เอ็ม Tech ทรี เป็นปีสุดท้าย นะครับแล้วตอนนี้เขาก็ลงแข่งในรายการ World Superbike หมายเลขเก้าเราจะได้เห็นนะครับว่าเขาจะเป็นคนตัวใหญ่จริงๆ คือโครงสร้างเขามันใหญ่ฮะ เขาเองเขาก็รู้นะครับว่าเหตุผลเรื่องของน้ำหนักตัวตอนที่พีคสุดเนี่ยเขาหนักถึงแปดสิบกิโล โอ้โหถือว่าหนักมากครับ คือต่อให้รถดูคาติจะแรงยังไงก็ก็เค้นกันลำบากนะเอาจริงๆมันมันไม่ได้มีผลในเรื่องของการที่รถไม่สามารถจะจ่ายแรงม้าได้เทียบเท่ากับคนตัวที่เบากว่าไม่ใช่แค่นี้นะฮะ มันเป็นในเรื่องของการถ่ายเทน้ำหนัก เวลาที่จะเข้าโค้งเวลาที่จะเอียงเวลาที่จะ เวลาที่จะโหนรถนะครับเวลาที่จะเรียกว่าต้องการความนิ่งความเสถียรทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสมดุลของรถเนี่ย มันก็จะยาก นะครับเพราะว่ามันก็ แน่นอนน้ำหนักคุณมันเยอะนะฮะ น้ำหนักคุณมันเยอะมันมันก็จะเจอปัญหาในตรงนี้ ดังนั้นจะสังเกตดูนะครับว่านักแข่ง MotoGP เขาจะไม่เน้นแบบว่าสร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่เหมือนกับกีฬาบางประเภท แต่เขาจะเน้นมาในโทนผอม ผอมแต่ก็ต้องแข็งแรงนะครับ คือก็เห็นเขายกเวทยกดัมเบลยกอะไรอยู่นั่นแหละ แต่เราไม่ได้ไปเน้นว่าเฮ้ยกล้ามจะต้องโตเป็นมัดร่างกายบึกบึนอะไรขนาดนั้น คือถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา มันจะได้ความเชื่องช้าเพิ่มเข้ามา มันจะไม่ได้ความคล่องตัว คือนักแข่ง MotoGP ต้องอาศัยความคล่องตัว อาศัยระบบการหายใจที่ดี นะครับเข้ามา เพราะว่าจะต้องอยู่กับรถ แล้วก็จะต้องแบบว่าสู้กับความร้อนสู้กับ เรื่องของสภาพอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ประมาณได้ลงสนามก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับ ก็คือจะวิ่งกัน ยี่สิบ กว่ารอบเนี่ย เห็นไหมครับ ดังนั้นน้ำหนักมันก็ก็เลยจะมีส่วน ดังนั้นเราจะได้เห็นนักแข่งเนี่ยส่วนมากก็จะ cardio กัน ก็คืออาจจะมี ปั่นจักรยาน อันนี้ก็ฮอตฮิตนะครับ แล้วก็วิ่งนี่แหละ วิ่งมันแบบเพียวๆนี่แหละ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ นอกจากอย่างอื่นกันไป ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าคนไหนที่ เจ็ดสิบห้า ไปเนี่ย นั่นแหละมันมันมันจะมีผล รู้สึกว่านักแข่งที่เขาซีเรียสมากๆกับน้ำน้ำหนักนะที่ที่ที่ผมได้เห็นนะครับได้พูดบ่อยก็คืออาเลส เอสปาโกโรหมายเลขสี่ของอาร์พิเลียครับ เขาบอกว่าถ้าน้ำหนักเขาในตอน ก่อนจะแข่งเนี่ยเอาสักสองวันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันมันลดลงสักครึ่งกิโลกรัมเนี่ยโอ้เขาจะดีใจมากเลยฮะเขาจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองพร้อมเหมือนตัวเองมีความมั่นใจ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าอยู่ๆแล้วน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นสักกิโลสักครึ่งกิโลนะครับก่อนแข่งสักวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกโกรธตัวเองเขาจะรู้สึกซีเรียสว่าเฮ้ยอะไรยังไง เพราะว่าเขาเขามีมีความเชื่อนะครับว่าน้ำหนัก ไม่ต้องเป็นส่วนต่างเยอะหรอกขนาดแค่เป็นกิโลนึงหรือว่าครึ่งกิโลเนี่ยมันก็มีผลนะครับกับเรื่องของรถของแรงของรถของอะไรต่างๆ โอ้โหนะครับมันมาขนาดนี้ก็ <laughs> ถือว่า ถือว่าเป็นอะไรที่ที่สำคัญนะครับ แต่นะครับในปีหน้า World Superbike เนี่ยเขาจะมีการกำหนดนะครับ โดยเขาจะเอากฎกติกาของ Moto ทรี กับ Moto ทู เนี่ยไปใช้ ซึ่งผมยังไม่เล่าในคลิปนี้นะครับว่ามันว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันมันยังไม่ได้ตกผลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกไว้ก่อนนะครับ มันยังไม่ได้ตกผลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเท่าไหร่ยังไงกันแน่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง World Superbike เนี่ยเขาเขาแข่งกัน เขาไม่ได้แข่งพร้อม MotoGP นะ ก็คือเขาจะแข่งทีหลังครับ มันก็เลยเหลือเวลาอยู่อีกนานกว่า MotoGP กว่าสนามแรกจะมาถึง ดังนั้นสิ่งที่จะทำก็คือเขาเขาบอกไว้แล้วครับว่าเขาจะเอา เอากฎของ Moto ทรี Moto ทู มามามาใช้ก็คือ น้ำหนักนักแข่ง วันนี้ผมจั่วหัวให้ให้ทราบคร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับ World Superbike คือเขาจะเอานักแข่งกับรถแข่งเนี่ยเอามารวมกันนะครับ ว่ามันจะเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้างประมาณนี้ใช่ไหมอ่าจากที่เมื่อก่อนนะครับก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ลงไปเนี่ยเขาก็ใช้หลักการเดียวกับ MotoGP ก็คือไม่ได้กำหนดไม่ได้อะไรแล้วแต่เลย แต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่นักแข่งมองว่าเออคนนั้นตัวเล็กตัวโตคนนั้นหนักคนนั้นเบายังไง สุดท้ายก็เลยลงมติกันว่าโอเคนะครับจะนะครับมีการ กำหนดมีการอะไรต่างๆออกมาในแบบนี้กันเนาะโอเคทุกคนครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนะครับสำหรับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับน้ำหนักของรถนะครับ Moto ทรี Moto ทู เป็นยังไง MotoGP เป็นยังไงนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกคนขอบคุณที่เรียกว่าสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ที่ผมโพสต์เอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Lazada ไม่ว่าจะเป็นใน Shopee นะครับถูกใจสินค้าตัวไหนถ้ามองแล้วใช้ประจำกดสั่งซื้ออยู่ประจำเนี่ยก็มากดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมโพสต์ไปผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนกันนะครับผมก็จะได้ค่านายหน้าตรงนั้นกันไปนะครับโอเคลาไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ